กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวพวงสาวลาวคือเก่าพ่อพี่น้องเลยโดยมื้อนี้ทางสาวพวงก็เดินทางมาหาสาวโสดอีกแล้วเนาะอ่ะ ทางสาวพวงก็บ่เคยมาถ่ายทำทางเอื้อยเพิ่นจ้าเดี๋ยวพ่อพี่น้องเลยสาวพวงก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามทางเอื้อยเพิ่นเนาะอ่ะเป็นจังไดเฮาเข้าไปทักทายสบายดีทางเอื้อยเพิ่นเลยเนาะไป โดยสบายดีเด้อเอื้อย
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยเนาะสบายดี
โดย
อ๋อ
ทางเฮาก็บ่เคยมาถ่ายทำทางอาเพิ่นจ้าเทื่อเนาะพ่อพี่น้อง
โดย
แม่น
โดย
มาครั้งแรกเนาะอาก็ขออนุญาตถามชื่อเสียงเรียงนามทางเพิ่นเนาะชื่อว่าจังใด
ชื่อจินดา
โอ้ชื่อจินดา
โดย
โดยอายุเท่าไหร่
อายุสามสิบ
สามสิบปีอ๋อสามสิบยังแจ๋วเนาะ
แม่น <laughs>
<laughs> โดย อ่าทางเอื้อยนี่เป็นผู้สาวแม่นบ่
อืม ก็เป็นสาวโสด ลูกติด
โอ
อ๋
<laughs>
้
อโดย
อันมีลูกจักคนลูก
มีลูกสองคน
โอ้ผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้ชายหมด
โอ้ เอ่ออันกินข้าวกินน้ำแล้ว
ยังข้าวเที่ยง
โอ้ <laughs> กินแต่ข้าวเช้าเนาะ
ถ้าได้กิน
แม่น
กินข้าวกับหยังข้าวเช้า
คือเช้าป่นกบ
โอ
อื้
ไปหาเองบ่
ม
บ่ อ้าย
โอ้อ้ายไปหาเนาะ
อ้ายไปหาแม่น
โดยโดย อ่าทางเอื้อยน่ะมีอ่าลูกคนหนึ่งเนาะ
มีสอง
อ๋อมีสองหญิงหรือชาย
ผู้ชายหมดสอง
อ๋ออายุจักปีเลย
ลูกผู้กกสิบสองปี
สิบสองปี
แม่น
อ๋อ
ผู้หล้าสี่ปีปลาย
เข้าโรงเรียนบ่เดี๋ยวนี้
แม่น ผู้กกเข้าโรงเรียนยังแต่ผู้หล้า
อ่าโดยโดยโดย เข้าโรงเรียนเนาะ
โดย
โดย
อ่าอยากขออนุญาตถามเนาะเดี๋ยวนี้ก็เออโสดบ่หรือว่าแนวใด
โดย โสด
โอ้ อันโสดแบบว่ายังบ่ได้เคยแต่งงานบ่
ก็แต่งมาแล้ว
โอ
เคย้แต่งมาแล้วมีลูกสองคน
เคยแต่งงานแล้วเนาะมีลูกสองคนแล้วเนาะ
โดย
แต่งแล้วก็เลิกเนาะ
แบบแต่งกันเป็นที่ห้อยบ่หรือว่าโอ้
แม่น แต่งกันเรียบร้อยแล้ว
อ่าทางอ่าขออนุญาตถามเนาะทางผัวเอ้ยคนบ้านเดียวกันบ่คือ
แม่น คนทาง คนลาวคือกันนี่แหละ แต่คนละบ้าน
อ๋อคนละบ้านโดยโอ้คนละบ้านเนาะ
แม่น แม่น
โดยโดยอ่าเลิกลากันจักปีแล้วสะ
สี่ปีปลายอะ
อืม
เลิกแต่ผู้น้อยพู้นแหละ
แต่อ่าแต่เลิกมาแล้วก็บ่ได้เคยล้มบ่าวบ่
ก็ถามก็ลม
อ่าแต่แบบยัง
อ๋อ
<laughs> แม่น
บ่บ่มักหั้นแหละเนาะ
ยังบ่
แม่น
โดยโดยโดย
ถึกใจเนาะ
อืม
แม่น จังใด
อ่าเป็นหยังจึงอันเลิกกันนะสาเหตุนะจึงเลิกลา
ก็อยู่นำกันบ่ได้ <laughs> มันเข้ากันบ่ได้
โอ้แบบ
ต่างคนต่างมีแม่น
เข้ากันบ่ได้เนาะแบบความคิดของอันคนเฮาบ่คือกันเนาะ
แม่น
โดยแม่นแม่น
อยู่นำกันบ่ได้
อ๋อ แล้วก็ อันอายุเพิ่นกับเจ้าอัน ส่ำกันบ่
บ่ เพิ่นสามสิบสี่
โอ
อืมแบบไล่ไล่เลี่ยงกันเนาะ
้
แม่น
โดย
อืม
ทางเอื้อยก็สามสิบแม่นบ่
แม่น
โดย
อันตั้งแต่เลิกลากันแล้วนี่เพิ่นก็บ่ได้มาหาลูกหาหยังบ่
ก็ถ้าว่ามาบ่ตอนนั้นแม่ว่ามาอยู่ว่ามาตอนสงกรานต์
โอ้
โดยโดย
แต่ว่าตอนอันตอนนั้นเจ้าบ่ได้อยู่เฮือนบ่คืออยู่บ้านโอ
บ่ข้อยบ่ได้อ้ยู่
ตอนนั้นเจ้าอยู่ไส
ข้อยก็อยู่ไทย
โอ้เจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะ
อืม
แม่น ข้อยอยู่ไทย
โอ้ แล้วแล้วเจ้านั้นมาดนแล้ว
มาได้สี่มื้อนี้
โอ้หากะมาใหม่ๆสดๆ
โอ้ โอ้
แม่น
ร้อนๆเนาะ โอ้มาแบบสดๆร้อนๆเลยเนาะ
มาได้สี่มื้อ
โดย
แม่น
อ่าทางเอื้อยไปอ่าเฮ็ดงานอยู่ไทยเฮ็ดเกี่ยวกับหยังเนาะ
ร้านอาหาร
โอ้ร้านอาหาร
โดย
เงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนหมื่นสอง
โดยกินอยู่นำเพิ่นบ่
บ่กินเอง
โอ
อ๋อกิน้เองโดย
กินเอง แบบห้องแบบห้องก็บ่ได้เช่าบ่
ห้องเพิ่นเช่าให้ เราเสียแต่ค่าน้ำค่าไฟ
โอ
โอ้้โดยโดย
แล้วก็ซื้อกินเองเนาะ
โดย
ก็อ่านี่นี่มานี่มาอันมาหลิ้นบ่คือมาจังไดหรือมาเลย
อืม
มาเฮ็ดบัตร
บ่ โอ้มาเฮ็ดบัตรเนาะ
แม่น
ก็ยังสิไปพุ่นอีกอยู่เนาะ
แม่นยังสิไปอยู่
โดย
มาเฮ็ดบัตรสปอร์ตบ่คือมาเฮ็ด
แม่น มาเฮ็ดพาสปอร์ต
อ๋อเบิดอายุแต่ว่าอยู่พุ่นก็เฮ็ดบัตรอันได้งานเป็นทีมห้อยเนาะ
บ่ ยังบ่ได้เฮ็ด ก็มีบัตรสปอร์ตเรานี่แหละ
โอ้
ไปต่อทุกเดือนเอา
โอ้เขาเจ้าเขาเจ้ายังบ่ได้เฮ็ดให้บ่หรือว่าแนวใด
แม่น
อืม
เขาก็อยากเฮ็ดแหละแต่เรายังบ่พร้อมอยากเฮ็ด
โอ
เราก็ยัง้บ่รู้เนาะว่าสิอยู่ได้โดนหรือบ่ประมาณนี้แหละโดยโดย
แม่น
อยู่ได้จักปีจ้ะบ่อนที่เจ้าอ่าเฮ็ดงานน่ะ
ก็สองปีสามปีแล้วเดะ
โอ้ก็อยู่ดนก็มีแต่ต่อบัตรสปอร์ต
อืม
แม่น ก็ต่อนั่นแหละ
ปกติเออ
เพราะ อั่น เพิ่นก็บ่ได้บังคับนะ อยากเฮ็ดก็
อ๋อ
โดยโดย
เฮ็ดบ่เฮ็ดก็แม่น
อยากเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะ
เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
แบบก็แล้วแต่ความสมัครใจเนาะของเฮาเนาะที่ว่าอยากเฮ็ดหรือบ่
อีกอย่างมันก็การใช้จ่ายมันก็หลาย
โอ
แม่น
้แม่นเลยเนาะ
ทางเอื้อยเพิ่นก็ลูก
โดย
เฮ็ดแม่นเราก็ยังได้ส่งลูกอยู่หั้นนะ
เนาะ ลูกสองคน โดย
อายุจักปีลูกอ่ะ
ก็เงินเดือน ลูกผู้กกสิบสองปี
โอ
อื
้
ม
สิเป็นบ่าวแล้วเนาะเฮ้ย
แม่น
ผู้หล้าเลยซะเอื้อย
ผู้หลายสี่ปีปลาย
อืมเพิ่นก็เข้าโรงเรียนเนาะ
อ๋อ
แม่น
โดย
กับกับปัจจุบันนี้ก็คืออยู่นำแม่ตู้เนาะ
แม่น อยู่นำแม่
โอ้อยู่นำเพิ่นเบิดสองเลยเนาะ
โดย
โดย
อืม อัน เดี๋ยวนี้บ่ได้มีคนคุยแล้วเนาะโสดคักบ่
ก็ถ้าว่าคุยบ่ก็มีหั้นแหละมันมีแต่เข้ามาแบบผ่านผ่าน
โอ้แบบเข้ามาแบบว่าบ่ถูกใจเนาะแล้ว
แม่น
แม่นก็ยังบ่ได้คุยกันแบบเป็นจริงเป็นจังหั้นนะ
ก็แบบ เออยังบ่ได้คุยกันแบบ ลึกซึ้งเนาะ
เออ
โอ้
คันสิว่าบ่คุยเลยมันก็สิเป็นไป
เออแม่ก็เป็น
มันบ่ไปบ่ได้
บ่ได้เนาะ
ไปบ่ได้เนาะเออแม่นแหละ
แม่น ทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นผู้สาวเนาะ
แม่น
แม่น
โดย
โอ
ก็มี
แม่น
้
แต่ว่าเข้ามาแบบผ่านผ่านซื่อซื่อยัง
โอ้แต่ว่ายัง
โดย
บ่ได้แบบ
บ่มีแบบ
แม่น ยังบ่ได้
มักฮัก
จริงจัง
จริงจังหั้นนะ
กันแหละเนาะ
แม่น
แม่นโดย
โดย อ๋อบ่มีสเปกบ่
สเปกแบบใดก็ได้
โอ้แบบใดก็ได้ขอแต่เพียงแบบ
แค่แต่แบบเข้ามาเข้าใจกัน
เข้าใจเราเนาะ
โอ้
นะ
โดย
แม่น
แล้วก็รับเรา
แม่นแม่น
โดย
ได้หั้นนะ
แม่น
โดย
บ่ติว่าเรามีลูกติด
แม่น
โดย
อือ รับรักเราแล้วก็รักลูกเราพร้อมแบบ
โดย โอ้แม่นแหละเนาะ
แม่น
โดยโดย
ตัวนี้แหละสำคัญที่สุดเนาะ
แม่น
ผู้หญิงต้องการเนาะโดย
แบบ แม่น แบบเข้ากันกับแบบครอบครัวเฮาเนาะเข้ากันกับลูกเฮาแล้วก็รับลูกเฮาได้เนาะ
แม่น แม่นเข้ากับครอบครัวแม่น แม่น
โดยแล้วก็
อ่าทางครอบครัวอ่าเอื้อยน่ะมีอ่าอ้ายน้องจักคนเนาะ
มีห้าคน
ห้าคนเอื้อยเป็นคนที่เท่าใด
แม่น คนที่สาม
โอ้คนที่สาม
แม่น
มีเอื้อย
เอื้อยผู้หนึ่ง อ้ายผู้หนึ่ง
ตอนนี้เพิ่นก็อยู่บ้านอันอยู่เรือนเดียวกันบ่หรือว่า
บ่ อ้ายกับเอื้อยเนี่ยเอาเรือนต่างแล้ว
อ๋อเอาเรือนครอบครัวไปหมดแล้ว
แม่น
อ่าสรุปแล้วอยู่เรือนน่ะมีแต่เอื้อย
ก็แม่น ก็บ่ได้อยู่ดอก <laughs> แม่น
อ๋อ เอื้อยก็ไปมาๆเนาะโดย
ไปไปมามาก็พ่อกับแม่แล้วก็มีลูก
อ๋อ
อยู่นำ
อ่าถ้าอ่าพ่อแม่อ่าเอื้อยก็อายุเท่าไหร่ล่ะ
ก็ห้าสิบหกสิบเดะ
โอ้เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่น
โดยอ่ะ
ข้าวน้ำซ้ำปลาได้หลายอยู่บ่ปีนี้
บ่รู้นำเขาเด้ออันนี้เด้อ
อีกอย่างเพิ่นก็มา
เราบ่
เพิ่น
เด้
ได้เฮ็ดเออ
หาก็มาเนาะ
เราบ่ได้เฮ็
แม่นแม่นแม่น
โอ
ดอะนะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาทางเอื้อยน่ะเที่ยวไปเที่ยวมา
้ แบบยามไร่ยามนาก็บ่ได้มาดำนาบ่
ก็สามปีแล้วบ่ได้มา
โอ
โอ้้หาก็มาเนาะ
หาก็มานี่เนาะ
แม่น สามปีแล้วบ่ได้เฮ็ด
โอ้โดย
ก็มีแต่อ้ายกับเอื้อยเฮ็ดอยู่นี่
อืม
เอ่อปัจจุบันนี้นั่นนั่นเอื้อยหั้นยังบ่ได้ออกเรือนบ่
ก็ยัง ยังอยู่นำพ่อนำแม่ แต่ว่าเฮ็ดเรือนอ้ยู่
โอ
ยัง
โดยโดย
เฮ็ดเฮ็ด
บ่ทันได้แล้ว
โอ้เฮ็ดเรือนแต่ยังบ่ได้แล้วเนาะ
โดย
อันนี้บ่เฮือนของเอื้อย
บ่ อันนี้ของเอื้อย เรือนอยู่บ้าน
อ๋อเอื้อยก็มาลิ้นนำ
อ๋อ
แม่น
อ๋อ
โอ้
มาอยู่พี้ ออกมาอยู่ทุ่งอยู่นา
โดย แม่นแล้วเนาะสะดวกสบายเนาะ
โดย
โดย
ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่ โดย
อืม อ่ามื้อใดสิได้กลับไปไทยบาดนี้
ก็ยังบ่รู้ถ้าบัตรออกพู้นแหละ จักมันจะออกมื้อใด
อืม
อืม
อันไป
ก็ประมาณว่าเดือนหนึ่งพู้นละมั้ง
โอ้ เอาไปเฮ็ดได้บัตรค่ะ
เฮ็ดแล้ว
โอ้ เฮ็ดแล้วเป็นทีมห้อยเนาะ
แม่น
มีแต่ทานบัตรออกแหละ
แม่นถ้าบัตรออก
แม่นไปอย่างเดียวเนาะ
แม่น
อ๋อ โดย
อ่าทางเอื้อยนี่มักคนประเภทแบบใดเนาะอายุเรื่องอายุ
ก็ได้หมด
ได้หมด
บ่ติด แม่น
อ่าสรุปแล้วสเปกนี่อายุนี่บ่เกี่ยวแม่นบ่
แม่น บ่เกี่ยว
อ่าขอเพียงแต่ว่าอ่าเข้าใจเนาะเข้าใจ
แม่น คุยกันเข้าใจ รับเราได้หั้นนะ
โดยแม่นแม่นโดย
อ๋ออยากขออนุญาตถามเนาะว่าอ่าประเทศใดก็ได้บ่
ได้หมด
โอ้สิเป็นอ่าประเทศลาวเนาะประเทศไทยเนาะต่างประเทศเนาะก็ได้
ต่างประเทศ
ได้หมด
เบิดเนาะ
ก็ได้ คะแนนคุยกันเข้าใจ
โอ้ แบบคุยกันเข้าใจแล้วเนาะขอเพียงแต่แนวเดียวนี่เนาะ
โดย
แม่น
โอ้
ทางเอื้อยเพิ่นก็อารมณ์ดีตลอดเลย
โอ้เพิ่นอารมณ์ดีอยู่ <laughs> โดย
แม่น อารมณ์ดีตลอด
อ่าอยากขออนุญาตถามเนาะว่ารันลูกของเอื้อยนะเขาเฮียนบ่
เขาเรียน
แม่นเข้าแล้ว
โอ้เขาอยู่ห้องได้แล้วแต่ละคน
ผู้กกก็อยู่ ป. ห้า
อืม
ผู้สองก็อยู่ ป. เกม
อื
อืม
ม
อ๋อในอันครอบครัวนี่ก็มีคนไปไทยอยู่บ่
มี
ไปไปจักคน
ก็ตอนนี้ก็น้องสาวหล้าก็อยู่พู้น
อื
แล้วก็สิไปพร้อมกันอีกก็สองอ้ายน้องกับผู้ติดข้อย
ม แบบ โอ้
ตะ
แบบเว้าง่ายๆก็แบบ อ่าในครอบครัวนี่ผู้ชายมีจักคนก็
คนเดียว
คนเดียวเนาะ
แม่นคืออ้ายแม่น
เป็นอ้ายกกบ่
อ้ายกก
โอ้กายได้มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยเนาะ
แม่น
โอ
มีแต่ลูก้สาว
มีครอบครัวบ่แล้ว
ก็มีอ้ายกับเอื้อยหั้นล่ะ
โอ้กายนั้นน่ะยังบ่มี
แม่นยังบ่มี
อ๋อยังโสดเบิดบ่
แม่น ยังโสด
อ๋อ อ่าอยากขออนุญาตถามเนาะตั้งแต่เลิกลากันไปแล้วนี่มันบ่ได้คบกับไผเลยบ่
บ่ ยังบ่ได้คบเป็นตัวเป็นตน
โอ้จัก
แบบว่ามีแต่อารมณ์เนาะ
แม่นแม่นมีแต่คุย
มีแต่ทักแล้วก็ลมแบบอ่า
คุยกันไปซื่อซื่อ
ผ่านๆไปแม่นโดยโดย
อืม
ยังบ่ได้แบบเป็นตัวเป็นตน
หลายปีแล้วเนาะเลิกกันแล้วเนาะ
แม่น สี่ปีปลายแล้ว
อืมลูกจนใหญ่เนาะ
แม่น
แต่เลิกกันไปอ่ะอาผู้หลาอายุจักปีแล้วเอ้ย
ยังบ่ฮอดปี สามเดือน สี่เดือนนี่ล่ะประมาณนี้แหละ
แล้วก็เลิก
แม่น
อืม
ก็ลูกผู้นี้ก็ได้สี่ปีปลาย
อืมเนาะ
แม่น
โดย
อยากขออนุญาตถามเอื้อยเนาะว่าเอื้อยเพิ่นดินเฟซดินไลน์บ่
เล่น เล่นปกติ
โอ้ถ้าว่ามีคนอยากได้เนาะอยากทักหาก็คือว่าเอาให้ได้เนาะ
ได้
โดยอ่าทางเอื้อยสิให้หน้าหรือว่าหลังไม้เนาะ
หลังไมค์
โดยเอาหลังไม้เนาะเพราะว่า
อ๋อ
แม่น
เฮาเอาให้หน้าไม้อ่ะสิมีคนบ่ดีบ่ทักไปรบกวนเอื้อยนะเนาะ
โดย โดย
แม่นแม่น
โดยโดยอ่าทางเฮาก็ได้โอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นน่ะเป็นอ่าก็หลายพอสมควรแล้วเนาะ
โดย
อ่าทางเอื้อยเพิ่นก็บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงแม่นบ่
แม่น
ฮะ
โดย
ได้ยังกินข้าวเที่ยงมื้อนี้
หน่อไม้ได้แกงหน่อไม้บ่
โอ้แกงหน่อไม้อาหารแซ่บเด้เนาะ
โอ้
แม่น
อืมไปหาเองบ่
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเนาะ
แม่น
โอ้ไปหาเองติ
หาเองมื้อเช้านี้
โอ้ไปหาทางใดไปหา
อยู่ในบ้านนั่นแหละ
โอ้หาในบ้านบ่
แม่น หาในบ้าน
ปลูกปลูกไว้เองบ่
เออ กอในบ้านนั่น
โอ
โอ้
้
ปลูกเองเนาะ
โดย
เป็นกอหน่อไม้เลย
แม่น
อยากยามใดก็อ่ามาแกงนะเนาะ
อ่ะ โดย
แม่น
<laughs> เพราะว่าอีกอย่างเราก็ปลูกไว้เด้บ่ต้องไปหาอ่าอยู่ไกลนะ
แม่นสบายเนาะ
อืม
แม่น
อ่ะเฮากะมาฮอดนี่เฮากะ
สิขอจบคลิปไว้เนาะ
รบกวนเพิ่นเนาะ
แม่น
โดนแล้วเนาะเฮาก็สิได้จบคลิปเนาะ
จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อเนาะ
โดย
อ่าขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆเนาะโดยอ่า
แม่น
โดยแล้วก็
สบายดีเด้อสบายดี
โดยสบาย
นี่บ่ได้พี่น้องเพิ่น
โดยก็โอเคเนาะพี่น้องทางสาวพวงก็ได้โอ้ลมอ่าทางเอื้อยเพิ่นไปทีมห้อยแล้วพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นก็ชื่อว่าเอิ้นเอื้อยจินดาเนาะอายุสามสิบปี เป็นอ่าแม่ห้างลูกสองพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นกันเนาะอ่ะสาวพวงก็ตอนนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางหลังนี่ก็จะเป็นนาหนองบัวเด้อเนาะหนองบัวเฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะป้าหนองบัวงามขนาดเลยทุกคนเลยป้าเนาะกว้างขวางเลยเนาะโดยถ้าสะพวงว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำลายหลายเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงในเด้อเนาะอ่าโดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี